คุณเคยรู้สึกไหมว่า ตอนนี้คุณเริ่มไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ระแวงไปหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน คนในครอบครัว หรือแม้แต่เพื่อนสนิท บางทีพวกเขาแค่พูดหรือทำอะไรบางอย่าง แต่คุณกลับคิดไปเองว่าเขามีเจตนาไม่ดี หรือแอบมีแผนอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจ เพราะอาการแบบนี้เกิดขึ้นได้กับหลายคน โดยเฉพาะเมื่ออายุเยอะขึ้น เรามักจะระวังตัวมากขึ้น เพราะประสบการณ์ชีวิตที่เคยผ่านมาทำให้เราไม่อยากโดนหลอกหรือโดนเอาเปรียบ แต่ถ้ามันมากเกินไป จากความระวัง จะกลายเป็นความระแวง ที่ทำลายความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ลองมาดูกันว่า คุณมีห้าสัญญาณเตือนเหล่านี้หรือไม่ และจะแก้ไขได้อย่างไร หนึ่ง คิดว่าลูกหลานหวังผลประโยชน์จากคุณ อยู่ๆลูกหลานก็เริ่มทำดีกับคุณมากขึ้นผิดปกติ แวะมาหาบ่อยขึ้น พูดจาอ่อนหวาน ซื้อของมาให้ หรือเอาใจใส่คุณมากกว่าที่เคยเป็น แล้วคุณก็อดคิดไม่ได้ว่า พวกเขาต้องหวังอะไรจากเราแน่ๆ หรือถ้าไม่ได้หวังมรดกหรือเงิน เขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก ถ้าความคิดแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณบ่อยๆ อาจเป็นไปได้ว่าคุณกำลังเริ่มระแวงลูกหลานของตัวเองโดยไม่รู้ตัว สาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ อาจเกิดจากประสบการณ์ในอดีต เช่นเคยถูกหลอก เคยผิดหวัง หรือเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับลูกหลานที่โกงพ่อแม่ ทำให้คุณไม่ไว้ใจใครง่ายๆอีกต่อไป แต่ลองหยุดคิดดูสักนิดว่า ลูกหลานของคุณเคยทำให้คุณผิดหวังจริงๆหรือไม่ หรือคุณแค่คิดไปเองเพราะกลัวว่าเรื่องแย่ๆ จะเกิดขึ้นกับตัวเอง แน่นอนว่าในบางกรณี มีลูกหลานที่หวังสมบัติจากพ่อแม่จริงๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นแบบนั้น การที่พวกเขาดูแลคุณอาจไม่ได้มาจากผลประโยชน์ แต่เป็นเพราะความรักและความกตัญญู หากคุณมองลูกหลานด้วยความระแวงอยู่ตลอดเวลา อาจเกิดผลเสียโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง คุณจะเริ่มตีตัวออกห่างจากลูกหลาน เพราะกลัวว่าพวกเขาจะมาหลอกคุณ สอง ลูกหลานอาจเสียใจ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะทำดีแค่ไหน คุณก็ไม่เคยเชื่อใจ สาม เกิดความขัดแย้งในครอบครัว ทั้งๆที่ไม่มีเหตุผลที่แท้จริง สี่ หากพูดออกไปว่า พวกเธอหวังแต่เงินฉัน อาจทำให้ลูกหลานรู้สึกแย่ และตีตัวออกห่างจากคุณจริงๆ ลองคิดดูให้ดี หนึ่ง ลูกหลานของคุณดูแลคุณมาตลอดหรือเปล่า สอง เขาเคยมีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าเขาหวังมรดกจริงๆไหม หรือเป็นแค่ความคิดของคุณเอง สาม เวลาคุณลำบากหรือป่วย พวกเขายังอยู่เคียงข้างคุณไหม บางครั้ง สิ่งที่คุณคิดอาจไม่ใช่ความจริง การมองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป อาจทำให้คุณเสียคนที่รักและหวังดีกับคุณจริงๆไปอย่างไม่รู้ตัว หากคุณกังวลเรื่องทรัพย์สินหรือมรดก วิธีที่ดีที่สุด คือการทำพินัยกรรมให้ชัดเจน เพื่อป้องกันปัญหาภายหลัง และที่สำคัญ ลองเปิดใจพูดคุยกับลูกหลานตรงๆ เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้น อย่าปล่อยให้ความระแวงมาทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว เพราะสุดท้ายแล้วความรักและความไว้ใจมีค่ามากกว่าสมบัติใดๆ สอง ไม่ไว้ใจคนรอบข้างคิดว่าทุกคนมีแผนซ่อนเร้น บางครั้ง คุณอาจรู้สึกว่าเวลาคนอื่นเข้าหาคุณ พูดจาดีๆ หรือแสดงออกถึงความห่วงใย แต่อาจคิดว่าคงมีแผนซ่อนเร้นอะไรบางอย่างแน่ๆ หรือเวลาครอบครัวพูดคุยกันในเรื่องที่คุณไม่ได้มีส่วนร่วม คุณอาจรู้สึกว่าเขาคงกำลังวางแผนอะไรบางอย่างแน่ๆ การคิดแบบนี้อาจทำให้คุณเริ่มระแวง และระวังคนรอบข้างมากเกินไป จนกลายเป็นการหลีกเลี่ยงหรือหนีห่าง จากคนที่อยากจะช่วยเหลือหรือใส่ใจคุณไปในที่สุด ความคิดแบบนี้อาจมีผลเสียมากมาย ที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว หนึ่ง คุณจะเริ่มมองทุกคนในครอบครัวและคนรอบข้างว่าเป็นศัตรู สอง คุณอาจตีตัวออกห่างจากคนที่รักคุณจริงๆ จนทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง สาม คุณอาจสร้างกำแพงที่ทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ หรือเปิดใจคุยกับคุณ สี่ การคาดเดาคนอื่นไปเรื่อยๆ อาจทำให้คุณเครียดและสูญเสียความสุข ลองตั้งคำถามกับตัวเองดู หนึ่ง คนที่เข้าหาคุณหรือพูดดีกับคุณ เขาทำไปด้วยความจริงใจหรือเปล่า สอง เหตุการณ์ที่คุณคิดว่าแอบซ่อนแผนบางอย่าง มีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณคิดแบบนั้นหรือไม่ สาม คุณเคยพูดคุยกับคนอื่นตรงๆ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง การคิดไปเองมากเกินไป อาจทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะเข้าใจคนอื่นอย่างแท้จริง และบางที สิ่งที่คุณคิดอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป วิธีที่ดีที่สุดคือการเปิดใจคุยกันโดยตรง ถามสิ่งที่คุณสงสัยอย่างตรงไปตรงมา แทนที่จะเก็บความคิดเหล่านั้นไว้ในใจจนกลายเป็นความเครียด สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจคนรอบข้างได้มากขึ้น และหลีกเลี่ยงการคิดไปเองจนทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหา สาม ชอบคิดไปเองว่าคนอื่นพูดลับหลังคุณ คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เห็นลูกหลานหรือเพื่อนบ้านคุยกันแล้วหัวเราะ หรือเวลาที่คุณเดินเข้าไปในห้องแล้วคนอื่นเงียบไป คุณอาจคิดว่าเขากำลังนินทาเรา หรือพูดเรื่องของเราแน่ๆ หรือพวกเขาคงคิดไม่ดีเกี่ยวกับเรา การคิดแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกับทุกคนรอบตัว ทั้งๆที่ในบางครั้ง พวกเขาอาจไม่ได้พูดถึงคุณเลยสักนิดเดียว ความคิดแบบนี้อาจสร้างความเครียดให้กับคุณ และทำให้คุณรู้สึกแย่กับคนรอบข้าง จนไม่อยากอยู่ใกล้ๆ หรือทำให้คุณตีตัวออกห่าง จากคนที่จริงใจต่อตัวคุณ ลองตั้งคำถามกับตัวเองดู หนึ่ง คนที่หัวเราะหรือเงียบไป เขาอาจไม่ได้พูดถึงคุณเลยจริงๆหรือไม่ สอง คุณเคยลองถามตรงๆ ว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรบ้าง สาม มีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าพวกเขานินทาคุณ วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหานี้คือ การให้โอกาสตัวเอง และคนรอบข้างอย่างเต็มที่ หยุดคิดไปเองและลองพูดคุยกับคนเหล่านั้นด้วยความเข้าใจ เช่น ถ้าคุณสงสัยว่าเขาพูดถึงคุณหรือไม่ คุณสามารถเดินเข้าไปถามตรงๆ แทนที่จะเก็บความคิดไปเองและสร้างความเครียด สี่ เชื่อข่าวลวงง่ายๆ แต่กลับไม่เชื่อคำพูดคนใกล้ตัว ทุกคนคงเคยเห็นข่าวที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียบ่อยๆ ที่พูดถึงการรักษาสุขภาพ หรือคำเตือนต่างๆที่ฟังแล้วอาจจะตกใจ เช่นห้ามกินน้ำเย็นตอนกลางคืน ไม่งั้นจะเป็นมะเร็ง หรือกินสิ่งนี้ทุกวัน อายุจะยืน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี หลายครั้งที่ข่าวพวกนี้แชร์กันอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่มีการตรวจสอบข้อมูลที่ชัดเจนก่อน แล้วคุณล่ะ เคยแชร์ข่าวเหล่านี้ไปบ้างไหม บางทีคุณอาจจะตกหลุมพรางของข่าวลวงง่ายๆ เพราะเห็นว่าเป็นข่าวที่ถูกแชร์จากหลายๆคน อาจดูน่าเชื่อถือ แต่แท้จริงแล้วข่าวเหล่านั้นอาจจะไม่เป็นความจริงเลยสักนิดเดียวความเชื่อแบบนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณตกใจและกลัว แต่ยังอาจทำให้คุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองได้ โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถูกปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วและแพร่หลาย ซึ่งไม่ทุกรายการข่าวที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นจริงเสมอไป แต่เมื่อถึงเวลาลูกหลานหรือคนใกล้ตัวมาพูดถึงสิ่งที่ถูกต้อง หรือให้คำแนะนำเรื่องต่างๆ คุณกลับมักไม่เชื่อใจพวกเขา ทำให้บางครั้งเกิดความเข้าใจผิด และความไม่เชื่อมั่นในคำแนะนำที่มีประโยชน์จากคนใกล้ตัว แทนที่คุณจะรับฟังคำแนะนำจากคนที่หวังดีกับคุณ แต่กลับไปเชื่อคำพูดจากแหล่งข้อมูลที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ ความผิดพลาดเหล่านี้อาจทำให้คุณเสียโอกาสในการได้รับข้อมูลที่ดี และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของตัวเอง การที่คุณเชื่อข่าวลวงหรือข้อมูลที่ไม่ได้รับการตรวจสอบนั้น เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง เพราะไม่เพียงแต่จะทำให้คุณเข้าใจผิด แต่ยังอาจทำให้คุณเกิดความเครียดหรือวิตกกังวลโดยไม่จำเป็น บางครั้งข้อมูลที่เชื่อถือได้นั้นอาจจะมีอยู่จากคนใกล้ตัว หรือจากผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้ แต่คุณกลับไม่เปิดใจรับฟังซึ่งเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ การแก้ไขปัญหานี้คือ การหยุดและคิดสักนิดก่อนที่จะแชร์ข้อมูลใดๆและให้เวลากับตัวเองในการตรวจสอบแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ก่อน ที่จะเชื่อหรือเผยแพร่ข้อมูลเหล่านั้นไปยังผู้อื่น ข่าวที่ดีและมีประโยชน์ มักจะมาจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือ เช่นเว็บไซต์ของหน่วยงานสุขภาพหรือสถาบันวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล อย่าให้ข่าวลวงมาทำให้คุณกลัวหรือเข้าใจผิดไปโดยไม่จำเป็น เมื่อคุณได้รับคำแนะนำจากลูกหลาน หรือคนใกล้ตัวที่หวังดี อย่าเพิ่งตัดสินใจหรือปฏิเสธทันทีให้โอกาสพวกเขาในการอธิบายข้อมูลเหล่านั้นให้คุณเข้าใจ เพราะคำแนะนำเหล่านั้นอาจจะมีประโยชน์มากกว่าแหล่งข้อมูลที่คุณได้อ่านในอินเทอร์เน็ต การฟังอย่างตั้งใจและเปิดใจให้กว้าง จะทำให้คุณได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ทั้งในเรื่องสุขภาพและการใช้ชีวิตประจำวัน ห้า ไม่ไว้ใจใครเลย แม้แต่ตัวเอง หลายครั้งที่เราอาจเริ่มรู้สึกว่าคนรอบข้างกำลังหลอกลวง หรือคิดว่าทุกคนมีแผนซ่อนเร้น เมื่อคุณต้องทำการตัดสินใจบางอย่าง เช่น การจ่ายเงินซื้อของในร้าน คุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจและสงสัยว่าพนักงานอาจคิดเงินผิด หรือพยายามโกงคุณในบางวิธี ทั้งๆที่อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง แต่ความรู้สึกเหล่านั้นกลับทำให้คุณวิตกกังวล และไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ความไม่มั่นใจในตัวเองและการไม่ไว้ใจผู้อื่นแบบนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และไม่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเต็มที่ คุณอาจจะเริ่มระแวงในทุกการกระทำของคนรอบข้าง แม้แต่การซื้อของหรือการทำธุรกรรมต่างๆ ก็ยังทำให้คุณรู้สึกสงสัย บางครั้งอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังหาผลประโยชน์จากคุณอยู่เสมอ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของความระแวงที่มากเกินไป ซึ่งในระยะยาวอาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวและขาดความเชื่อมั่นในชีวิต การที่คุณไม่ไว้ใจแม้แต่ตัวเองในบางครั้งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ถ้าคุณปล่อยให้ความรู้สึกนี้ดำเนินไปเรื่อยๆ อาจทำให้ชีวิตของคุณลำบากมากขึ้น เพราะการที่คุณไม่เชื่อใจตัวเองจะทำให้การตัดสินใจต่างๆ เป็นเรื่องที่ท้าทายและเต็มไปด้วยความกังวล นอกจากนี้ยังอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ หรือไม่สามารถตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองได้ วิธีแก้ไขปัญหานี้คือการกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง เมื่อคุณต้องตัดสินใจอะไร ให้ใช้เหตุผลในการพิจารณา ลองคิดอย่างมีสติว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่สนับสนุนการตัดสินใจของคุณ และหลีกเลี่ยงการคิดไปเองเกินความจำเป็น การคิดอย่างมีเหตุผล จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้มั่นใจมากขึ้นและลดความวิตกกังวลลงได้ อีกวิธีที่ดีคือการขอคำแนะนำจากคนที่คุณไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน เพื่อน หรือคนใกล้ตัวที่มีประสบการณ์ พวกเขาจะสามารถให้มุมมองที่แตกต่างจากคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณมีข้อมูลเพิ่มเติมในการตัดสินใจ การขอคำแนะนำจากคนที่เรารู้สึกสบายใจในการพูดคุยด้วย จะทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือคิดไปเองทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับการตัดสินใจ การเปิดใจให้คนที่ไว้ใจได้ช่วยเหลือ จะช่วยให้คุณสามารถคลายความกังวล และสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจต่างๆมากขึ้น อย่าปล่อยให้ความระแวงมากเกินไป ทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเครียดและขาดความสุขในการใช้ชีวิต เพราะคุณสมควรที่จะมีชีวิตที่มั่นคง เต็มไปด้วยความสุขและความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือไม่ หรือเคยเจอใครที่เป็นแบบนี้ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อย และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเกษียณสุขใจเพื่อรับชมข้อคิดดีๆ สำหรับคนวัยเกษียณ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างมีความสุข แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ